สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะในแรนดอมที่ว่า ใครแอบหึงแอบหวงคุณนะคะ ผู้อ่านได้เปิดไพ่เบื้องต้นไว้นะคะมีไพ่ The Hermit The World Seven of Wands Queen of Wands แล้วก็ King of Cup ตามพลังงานหน้าไพ่เบื้องต้นผู้อ่านสัมผัสได้ถึงคนราศีกัน ราศีกัน คนวันเสาร์คนคนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็มีความ อันนี้มันเป็นแรนดอมเนาะ มันดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็คือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขามีความเป็นผู้ชายที่ละมุนนะคะคำว่าผู้ชายละมุนก็คือแบบบุคลิกเขาจะเป็นคนที่อบอุ่นน่ะ ถ้าเป็นเจ้านายก็เป็นเจ้านายใจดี มีความแบบ มีความเป็นพ่อบ้าน มีความแบบ ยังไงอะ ผู้ชายละมุนนะคะ คือเขาเป็นผู้ชายที่แบบ สุขุมละมุน ดูซอฟต์อะค่ะ ไม่ใช่สายแบบแข็งๆ หรือสายแบดบอยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ เป็นผู้หญิงที่เก่ง เก่งในด้านนี้คือเน้นเป็นเรื่องงานนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งเรื่องงาน เป็นคนที่เก่งอะ เก่งเข้าขั้นเลย เป็นระดับหัวหน้าเลยแหละ เพราะขึ้นระดับควีน เป็นผู้ชายก็เป็นเจ้านายที่ใจดี มีความละมุนอบอุ่นสุขุมใจเย็น ถ้าเป็นเจ้านายผู้หญิงก็จะบุคลิกนิ่งๆแข็งๆหน่อย แต่ว่าเป็นคนที่เก่ง เป็น working woman นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะทั้งคุณและเขานะคะ พลังงานสลับกลับกันได้นะ แต่ในตัวของคนที่แอบหึงแอบหวงคนเนี่ย เขาหรือเธอเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาแบบเฉลียวฉลาดนะ คือเขาเป็นคนที่แบบว่า เก่งอะค่ะ คือไม่ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคหรือว่างานจะมีปัญหาอะไรยังไง คือเขาจะสามารถแบบหาทางออกแก้ไขปัญหาได้ในทุกๆกรณีไป ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คนคนนี้มีความเก่งในตัวมาก เป็นคนกระตือรือร้น พลังงานธาตุไฟมาเยอะนะคะ ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ทรงภูมิ เป็นคนนิ่งๆได้ เป็นคนที่เดินทางได้นะคะ น่าจะเคยได้ไปต่างประเทศนะ ถ้าเป็นสายอาจารย์นักวิชาการก็เป็นระดับเลยค่ะ เป็นอาจารย์หรือว่า เป็นคนที่มีความรู้อะ ป.โทขึ้นอะ แล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยไม่ว่าเขาคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ หรือเป็นคุณนะ พลังงานสลับกลับกันได้นะคะ มีชาวราศีกันเนาะที่หวานเนี่ยอ่านไปเบื้องต้น แล้วก็เพิ่มมามีคุณหรือเขาเกี่ยวข้องกับราศีธนูนะคะ ธนู คุณหรือเขาเกี่ยวข้องกับวันอังคารได้นะ เมื่อกี้ผู้อ่านได้อ่านไปว่ามีวันเสาร์ แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาเป็นวันอังคาร คนคนนี้มีความเก่งจริงๆนะคะ เก่งเก่งในเรื่องงานมาก เก่งเรื่องงาน ใครแอบหึงแอบหวงคุณ ทำเกี่ยวกับ การเงินได้นะคะ เขาหรือเธอเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่แบงก์โบรกเกอร์ เกี่ยวกับเรื่องเงิน ถ้าทำงานก็เกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือมีธุรกิจเหรอ นักเล่นหุ้น นักลงทุนเนี่ยได้นะคะ เป็นคนสปอร์ตนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคือใจเขาเนี่ย ใจเขากล้าเสี่ยงค่ะ กล้าเสี่ยงกล้าลงทุน เป็นคนที่กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนนะ โบรกเกอร์ นักเล่นหุ้น นายธนาคาร เจ้าหน้าที่แบงก์ ขึ้น The Tower ทำเกี่ยวกับขนส่งก็ได้นะคะ เจ้าของเคอรี่อะไรอย่างเงี้ย หรือทำชิปปิ้งนำเข้าส่งออกเนี่ยได้นะ คุณหรือเขานะ เกี่ยวข้องนะ เพราะมีไพ่ Temperance ขึ้น หรือไม่งั้นก็ทั้งคุณทั้งเขาตอนนี้เหมือนมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือเปล่าคะ เปลี่ยนงานย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะคะ Random คือพลังงานรวมดูได้ทุกเพศ LGBTQ ดูได้นะคะ ทุกราศี ที่ผู้อ่านอ่านเบื้องต้นก็คืออ่านตามหน้าไพ่ที่ขึ้นแค่นั้นนะคะ ใครแอบหึงแอบหวงคุณ เป็นพลังงานของคนที่ จบกันไปแล้วนะ เพราะมันมี The Tower ผู้อ่านรู้สึกได้ไปในทางคนเก่า หรือไม่ก็เป็นคนทางไกล พวกคุณอาจจะคุยกันทางไกลหรืออยู่ห่างกันน่ะคือไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันแน่ๆ น่าจะต้องใช้การเดินทาง เป็นพลังงานหนักไปทางคนที่จบไปแล้วนะ เขามีความเหงานะ เขาหรือเธอคนนี้มีความเหงา แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในที่ของตัวเองอะ เหมือนกับแบบว่า เขาน่าจะส่องคุณนะ สมัยนี้มันโซเชียลมันไปไกลเนาะเขาน่าจะส่องคุณทางโซเชียลอะ แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในที่ของตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่มันขึ้น The Tower อะ The Tower น่าจะเป็นคนที่จบไปแล้ว ถ้าไม่ใช่คนที่จบไปแล้วก็ให้ระวังนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะ ทั้งคุณและเขาหรือไม่งั้นก็ เพิ่งเกิดมาเร็วๆนี้นะ พลังงานของคนต่างชาติเยอะนะ ทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวได้นะคะ ท่องเที่ยวการโรงแรมมัคคุเทศก์ ธุรกิจกลางคืนอย่างเงี้ย หรือคุณกับเขาเนี่ยเกี่ยวข้องนะ เพิ่มชาวราศีตุลขึ้นมาอีกนะคะ ธาตุลม ชาวราศีตุลขึ้นมาอีก หรือทำเกี่ยวกับกฎหมายเงี้ย สายกฎหมาย ทนายความทหารทนายความตำรวจ อัยการ พลังงานทางไกลอ่ะ เป็นคนไกล เป็นคนที่เดินทางบ่อยๆ เป็นคนที่รักอิสระ คุณหรือเขานะ รักอิสระ รักความยุติธรรม สายกฎหมายได้นะคะ 5เหรียญ 5ถ้วย พลังงานคนเก่าชัดเลย เป็นพลังงานคนที่จบกันไปแล้วแน่นอน เป็นความรักที่แบบว่า ฝ่ายหนึ่ง จะไปอีกฝ่ายหนึ่งยื้อไว้ เป็นพลังงานของคนที่มีประเด็นกัน อยู่ห่างกัน มีอีโก้ไม่ยอมกัน ต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเองมีดี ฉันก็มีดี เธอก็คิดว่าตัวเองมีดีเงี้ยไม่ยอมกัน หรือไม่งั้นก็ คนนึงก็แบบ ยังไงอะเหมือนหาผลประโยชน์ในความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่เจ็ดดาบอะ ไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่ของคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม ฉลาดแบบมีเล่ห์เหลี่ยม มีพลังงานธาตุลมเนาะผู้อ่านได้อ่านไปธาตุลมธาตุไฟธาตุดิน ลมไฟดินนะคะ ลมไฟดิน มีน้ำด้วย มีธาตุน้ำวันนี้ขึ้นครบ คุณหรือเขาเกี่ยวข้องกับ สายกฎหมายได้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายอะหรือว่ากำลังศึกษาอยู่เนี่ย หรือเป็นอาจารย์สอนสาขาวิชาในสายกฎหมายได้ หรือถ้าไม่สายกฎหมายก็ในด้านวิชาการเลยค่ะ เพราะมีทั้ง The Hermit Justice แต่ Justice เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับ กฎหมายอะ มันน่าจะหนักไปทางกฎหมาย เคยได้เดินทางไปต่างประเทศ คุณหรือเขาเนี่ยต้องเคยได้ไปอะ มันขึ้น The World คนวันเสาร์ คุณหรือเขาเกี่ยวข้องกับวันเสาร์วันอังคาร ราศีธนู ราศีตุล ราศีกัน เป็นคนที่ คนที่แอบหึงแอบหวงคน เป็นคนที่ว่าจบกันไปแล้วแน่นอน คนคนนี้ เป็นบุคลิกสอง เป็นบุคลิกของคนที่เป็นสองบุคลิกในคนคนเดียวอะ บางอารมณ์เขาก็ดูสุขุมนุ่มลึก ดูเป็นผู้ชายละมุน ผู้หญิงละมุนใช่ไหม ดูมีความเป็น หัวหน้าครอบครัว มีความเป็นพ่อเป็นแม่สูง ถ้าในกรณีของคนที่เคยเป็นคู่เป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ แต่บางอารมณ์เขาก็มีความพลาวในตัว มีความพลาวแบบ คือมันเป็น Seven of Swords มันเป็นลักษณะของคนที่ ฉลาดแบบมีเล่ห์เหลี่ยมอะ แบบ ถ้าจะเอาต้องเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่มีความพลาวในตัว คือขอให้ได้มาอย่างเงี้ย แล้วมันมาบวกกับ The Fool อีก แต่มันมาค้านกันตรง Justice เนี่ย Justice น่าจะเป็นคุณหรือเปล่า คุณน่าจะเป็นสายกฎหมายหรือเปล่า รู้สึกพลังงานมันจะตีกันย้อนแย้งยังไงไม่รู้นะคะ เป็นคนที่อยู่ห่างกันค่ะ เป็นคนที่จบกันไปละ ค่อนข้างว่า ไม่ใช่พลังงานคนที่แบบ อันนี้ แรนดอมเราคุยกันวันนี้ใครแอบหึงแอบหวงคุณ คนเก่าๆอะค่ะ คนที่พังเงินไปแล้ว เพราะมันมี The Tower ขึ้นมา คือใจเขาอะยังมีคุณ ในใจลึกๆเขาอะยังมีคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่ พฤติกรรมหรือการกระทำที่เขาแสดงออกให้คนคนนอกเห็นน่ะ มันดูแบบไม่สนใจ ผู้อ่านใช้คำนี้ดีกว่า คือดูแบบ ไม่มีอะไรฉันไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้วอะไรเงี้ย คือนิ่งเฉยอะ แต่ในใจอะไม่ใช่ ในใจนี่คือแบบ อยากพูดคุยนะ เขาอยากพูดคุยด้วย แต่เหมือนเขารออะไรสักอย่างขึ้นไพ่สามไม้ เขารอเวลา รอเวลาหรือไม่งั้นเขาก็ไปโฟกัสเรื่องงานตอนนี้นะ เขาไปโฟกัสเรื่องงานก่อน ไปโฟกัสเรื่องงานเพื่อที่จะให้เวลามันหมดไป เพื่อที่จะให้มันลืมคุณก็ได้ หรือไม่งั้นเขาก็ทำโปรเจกต์งานอะไรของเขาอยู่ โปรเจกต์งานหรือไม่งั้นก็ทั้งคุณและเขาตอนนี้มีแผนการศึกษาต่อ เป็นไปได้นะคะ ทั้งคุณและเขานะ พลังงานรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ รับไว้แต่สิ่งดีๆนะคะ อันไหนฟังแล้วไม่โอเคไม่รับนะคะ คิดซะว่าผู้อ่านมาเล่านิทานให้ฟังนะ เป็นคนที่รักอิสระนะ ดูแล้วไปทางคนเจ้าชู้ด้วย ดู friendly อ่ะ สายกลางคืนได้นะคะ ธุรกิจกลางคืนได้ ผับบาร์ การท่องเที่ยว มันมา match กับไพ่เจ็ดดาบอะ ฉลาดแบบมีเล่ห์เหลี่ยม ดูไม่น่าไว้ใจนะ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่า วันนี้เรามาถามว่าใครแอบหึงแอบหวงคุณ เป็นคนเก่าเลยค่ะ คนธาตุลมนะ ธาตุลมราศีกัน เกี่ยวกับวันเสาร์ เป็นคนที่มีความพราวในตัว เป็นคนที่รักอิสระสูงมาก สูงปี๊ดเลย The Fool เนี่ย คือเรื่องความรักสำหรับเขา เขาไม่ได้มองแบบใช้ใจมอง เขามองแบบ รักสนุก แต่ไม่ผูกพันอะไรเงี้ย ไปในทำนองนั้นนะคะ ตามหน้าไพ่นะ อันนี้พลังงานหน้าไพ่นะ ใครไม่ตรงไม่ต้องรับนะคะ อันนี้ผู้อ่านพูดตามหน้าไพ่เฉยๆ คนคนนี้ไม่คิดหยุดที่ใครอะพลังงาน The Fool แล้วเจ็ดดาบอีก เหมือนบางทีก็ใช้ความรักในด้านการหาผลประโยชน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าพวกคุณดิวธุรกิจกันนะ คุณน่าจะเป็นสายวิชาการ ตัวคุณที่เข้ามาฟังน่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายกฎหมาย ไพ่เขาน่าจะไปในด้านนั้นน่ะในทางนั้นน่ะ เพราะมันขึ้น The Fool ย้ำขึ้นมา ประกบกับ Temperance อีก เป็นคนที่เดินทางตลอดทำขนส่งได้ ทำโลจิสติก Export Import อย่างนี้ก็ได้นะคะนำเข้าส่งออกไปไปมามาหรือคุณกับเขากำลังมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้หมด เป็นคนใจใหญ่นะ ใจสปอร์ต ใจป๋า กล้าทุ่มกล้าเสี่ยง เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ คือถ้าเขาทำธุรกิจเนี่ย เขาหรือเธอคนนี้นะ ไม่กลัวขาดทุนนะ คือกล้าทุ่มอ่ะ มันก็ดีนะ ถ้าในด้านการประสบความสำเร็จ แต่ถ้ามันฟาวขึ้นมา มันก็เข้าเนื้อ มันก็เจ็บ เจ็บหนักนะคะ ไพ่การเงินไม่เด่น ถ้าเขาไม่ใช่นักลงทุน เขาก็ถ้าไปสายการพนันนี่ก็ไม่ work นะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่าไม่ work นะ มันดูเป็นไพ่ที่แบบ เป็นคนที่หลักลอยอะ แต่หน้าที่การงานเขาดีนะ แต่การใช้ชีวิตของเขาอะ คือเหมือนเขาไปเรื่อยๆอะ คนคนนี้น่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะ เพราะเขามีความ proud ในตัว แล้วบุคลิกเขาเป็นคน friendly อะ เจ้าชู้ เจ้าชู้มาก ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เป็นคนที่เจ้าชู้สุดๆ ดูแล้วเหมือนกับจะไม่ลงหลักปักฐานกับใคร แล้วใครไป control เขาไม่ได้นะ ไม่จริงจังอะ ดูแล้วไม่ใช่คนที่จะจริงจังเรื่องความรัก มองความรักเหมือนเป็นแค่ในการ บางคนก็ใช้ความรักก็ส่วนความรักนะ แต่บางคนอะคือใช้เซ็กในการแบบผ่อนคลายแบบคิดว่าเซ็กคือการแบบยังไงอะคือการแบบหาความสุขใส่ตัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะ แต่ผู้หญิงก็มีนะคะ บางกรณี อันนี้ผู้อ่านพูดกว้างๆนะคะ เป็นคนเก่าๆอะค่ะที่คอยแอบหึงแอบหวงคุณ แต่ตัวเขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับใครนะ แต่ก็ยังจะมาแอบหึงแอบหวงคุณ อาจจะมีคุยกันบ้างนะ พวกคุณอาจจะมี contact ได้ติดต่อกันบ้าง หรือนานๆติดต่อกันที แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าน่าจะห่างกันมา สักระยะหนึ่งแล้วอะ3 เดือน 5 เดือน 10 เดือน <laughs> ประมาณนี้นะคะ หรือไม่งั้นก็ห่างมากกว่านี้อะ พลังงานคนเก่าค่ะ พวกคุณน่าจะห่างกันแบบไม่ค่อยดีนะ ดูจากพลังงานละ มันขึ้น The Tower คุณอาจจะไปจับได้ก็ได้ว่าเขาแบบคบซ้อนอย่างเงี้ย คุณก็เลยแบบ โอเค งั้นพอดีกว่า หรือเขาแบบ เขาเจ้าชู้มากจนคุณไม่ไหวอย่างเงี้ย คุณก็เลยเลือกที่จะเป็นฝ่ายเดินออกมาหรืออะไรอย่างนี้นะผู้อ่านรู้สึก ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมแรนดอมนะคะ โชคดีร่ำรวย สุขภาพดีแล้วพบกันใหม่แรนดอมหน้าสำหรับ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ